สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู พี่บัตเตอร์สอบเข้าเป็นรอดอ เพื่อเขาเรียนรอดอ อ่าวันนี้พาพี่บัตเตอร์มาสอบที่ ศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารที่ถนนวิภาวดีรังสิตซอยสี่ มาสอบคัดเลือกว่า จะได้เข้าเรียนรอดอไหม <laughs> วันนี้พอดีว่าก็จะมีพวกรุ่นพี่มา น่าจะไปเข้าค่ายกันที่เขาชนไก่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพี่บัตเตอร์เนี่ยจะสอบได้ไหม นี่เดี๋ยวให้ดูพวกรุ่นพี่ นี่พวกรุ่นพี่ที่กำลังจะไปสอบนี่ นี่ พวกรุ่นพี่ วันนี้การสอบก็จะสอบเกี่ยวกับพวกสมรรถภาพร่างกายพวกลุกนั่งซิทอัพวิ่งแปดร้อยเมตรอะไรพวกนี้ ดูว่าร่างกายพร้อมไหมที่จะสามารถฝึก รอดอได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่บัตเตอร์จะผ่านไหมโอเค นี่ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ตรงบก ศูนย์ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็เป็นศูนย์บกเตรียมสรุปคะแนนอยู่ตรงนี้นั่งคอยกันอยู่ตรงนี้ ส่วนพี่บัตเตอร์ก็เข้าไปข้างในแล้ว นี่ นี่อันนี้ก็เป็นพวกนี้ บกสรุปคะแนน โอเค อันนี้ป้าป๋าก็มานั่งคอยอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน น่าจะใช้เวลาไม่นาน ว่าจะผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันว่าพี่บัตเตอร์จะผ่านไหมโอเค นี่ ในศูนย์ฝึกมีปืนใหญ่ด้วยนี่มีรถถังด้วยนี่ นี่รถถัง กับปืนใหญ่โอ้โห นี่นี่นี่ อันนี้ภายในศูนย์ฝึกนะ เป็นด้านหน้านี่ นี่อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของศูนย์ฝึก นี่ เวลาเราเดินเข้ามาเราก็มาเจอเลยอยู่หน้าเสาธง โบกสะบัด ตอนนี้พี่พัตเตอร์ตรวจร่างกายเสร็จแล้ว กำลังมาอยู่ที่สถานี สร้างการรับรู้ นี่สถานีสร้างการรับรู้ อยู่ข้างในนั้น เดี๋ยวก็จะทำข้อสอบทำข้อสอบเสร็จเดี๋ยวก็จะไปทดสอบสมรรถนะทางร่างกาย เออ สมรรถนะสมรรถนะ <laughs> มันลดเลย เดี๋ยวรอว่า ติวเตอร์จะ ทำได้ไหม แล้วจะผ่านไหม โอเค ตอนนี้กำลังจะเข้าไปสถานีการเรียนรู้ อยู่ตรงนู้น นี่อันนู้นก็จะเป็นในสถานที่ ทดสอบสมรรถนะทางร่างกายอ่าอยู่ในโน้นพี่พัตเตอร์อยู่ในโน้น เดี๋ยว เรา มาดูผลกันแล้วเดี๋ยวมาดูพี่พัตเตอร์วิ่งดูซิ จะได้ไหม โอเค อันนี้ก็จะเป็นสถานีเกี่ยวกับ ทดสอบสมรรถนะสมรรถภาพทางร่างกายอ่าไม่ว่าจะเป็นลุกนั่ง วิดพื้นอ่าจะอยู่ในนี้หมดเลย อ่าพี่พัตเตอร์ก็อยู่ตรงโน้นพี่พัตเตอร์อยู่ตรงโน้น เราก็จะเป็นการวิ่งเดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะยังไง นี่ตอนนี้พี่พัตเตอร์อยู่ที่สถานีที่สี่สถานีทดสอบสมรรถภาพร่างกายนี่ ก็จะอยู่ในโน้น นั่งอยู่ตรงโน้น
จุดสตาร์ทครับธง
อ่าเดี๋ยวต้องไปวิดพื้น
สีเขียว จุดเริ่มต้นของเราครับธงสีเขียว
ดูวิดพื้นแล้วก็ไปลุกนั่ง ตรงนู้นแล้วก็ไปวิ่ง
จุดสุดท้าย ที่ธงสีแดง
แปดร้อยเมตรอ่า
ไหนครับวอร์มร่างกายคลายกล้ามเนื้อครับยืดสายตั้มพักกล้ามเนื้อที่กางเกงเอา
เดี๋ยว จะดูว่าจะทำได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวก็จะมาคอยดูพี่พัตเตอร์ว่าจะทำได้ไหม ว่าจะได้ผ่านหรือไม่ผ่าน <laughs> เดี๋ยวดูกัน อ่าเตรียมละพี่พัตเตอร์ไป วิดพื้นละไปวิดพื้นละนี่ ตอนนี้รออยู่ รอ ที่จะเข้าไปทำการทดสอบ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นไงโอเคสู้ๆพี่พัตเตอร์ พี่พัตเตอร์กำลังวิดอยู่ โอ้ นี่พี่พัตเตอร์กำลังวิดพื้นอยู่ ครับ ดูสิจะได้ไหม จะได้ไหม โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เพราะว่าเมื่อมันเกินสองนาทีสี่สิบแล้ว
เอา เอาเอาจะได้ไหมดูสิ
ไม่มีคะแนนให้แล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ยจะได้เปล่าจะได้เปล่า
จะไปต่อนะครับ
เอ้ยเพื่อ
จะได้ไม่
อ่ะ
อ่าไม่เสียคะแนนเพราะว่าที่เราได้เวลาเกินที่
โอเค หยุดพัก เอาต่อ
ใช้เวลาเกิน
ครบแล้ว
คะแนน ก็เลยนะครับอยู่ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีคะแนนให้แล้วนะครับ
เขาครบกันไปหมดแล้ว เอา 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 ได้ไหม จะได้ไหมหมดแรงแล้วครับหมดแรงแล้ว เออ โอ้ย หมดแรงไปแล้วพี่พัตเตอร์ เอาไปแล้วไปต่อสถานีอื่นไป ต่อไปไปซิทอัพ เออต่อไปซิทอัพโอเค ตอนนี้ พี่พัตเตอร์ออกวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพี่พัตเตอร์กันว่าจะวิ่งเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน ดูก่อนว่ามาอย่าง มากันแล้วมากันแล้ว นี่ วิ่งมากันแล้ว พี่พัตเตอร์มาแล้ว นี่ <laughs> พี่พัตเตอร์วิ่งมาแล้ว นี่ดูที่จะไหวไหม ไปแล้วไปแล้ว
สี่สิบเก้า สองนาทีห้าสิบ
พี่พัตเตอร์มาแล้วพี่พัตเตอร์มาแล้ว
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง สองนาทีห้าสิบสี่ห้าสิบห้าไปที่ผ่านไป
พี่พัตเตอร์มาแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
สองนาทีห้าสิบเจ็ด
ไปแล้วครับไปแล้ว
ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าสามนาที
ไปแล้ว
speed ตอนนี้เร็วสามนาทีสอง
ไปแล้วไปแล้วใกล้แล้ว
สาม สี่ห้า
ไปแล้ว
หก เจ็ด
ไปแล้ว
แปด
ได้ประมาณสามนาทีสิบ
ยี่สี่ ยี่ห้า ยี่หก
สิบกว่าวิเออ
ยี่เจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบ
ได้ประมาณสามนาทีสิบกว่าวิวิ่งแปดร้อยเมตร
สามสิบเอ็ดสามสิบสอง
เดี๋ยวก็เราต้องมาดู
สามสาม
ว่าผล
สามสี่
มันจะเป็นยังไง
สามห้า
ว่าจะผ่านไหม
สามเจ็ด สามแปด
<laughs> วิ่งแบบ
สามเก้าสามสี่สี่
หน้าตั้งไปเลย เดินบ้างวิ่งบ้างโอเค
สี่เอ็ด สี่สองสี่สาม
สู้กันไป
สี่สี่สี่ห้า
จบแล้ว
สี่หก
ทดสอบสมรรถภาพ
หมด
ทางร่างกาย อ่า จบแล้วจบแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องไปดูผลกันว่าเป็นไงโอเค อ่ะ นี่มาดูกันว่าพี่บัตเตอร์ได้ไหม ได้เปล่าดูก่อน เอาเรียกชื่อไปแล้วแสดงว่าผ่านแล้วได้แล้วตอนนี้ รองเท้าเขียวรองเท้าทองพี่บัตเตอร์ได้แล้ว โอเคแล้วก็ตอนสุดท้ายก็ไปจ่ายเงิน ได้แล้วผ่านแล้วอ่าได้เรียนรอดอสมใจ ตามนั้นโอเค โอเค แล้วก็น่าจะสรุปก็คือ คะแนนโอเคแล้วน่าจะผ่านแล้วน่าจะได้เรียนรอดอละ แล้วเดี๋ยว มาดูพี่บัตเตอร์จ่ายเงินเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์พี่บัตเตอร์ว่าเป็นไงโอเค ตามนี้ไหนพี่บัตเตอร์ไปจ่ายเงินแล้วก็ถ่ายรูป ทำบัตรของรอดอ ตามนั้นโอเค อ่ะนี่พี่บัตเตอร์
อ้าวสวัสดีครับ
สมัคร ได้รอดอเรียบร้อย ทำคลิป <laughs> เป็นไง
ยอด
ยอด ไหนดูบัตรหน่อยดิ
บัตรบัตรบัตร
อ่าได้เป็นนักเรียนรอดอแล้วอ่าโอเค ตามนั้น โอ้โห
ยอด
กว่าจะผ่านได้ เกือบไป อ่าอันนี้ก็เป็น เขาเรียกประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ของชีวิต นะ ในการที่เราจะได้ไปฝึกรอดอ อ่า ตามนั้น งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ฝากติดตามเตอร์ตาปาร์ตี้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่าโอเคบ๊ายบาย เออ มา